ถ้าจะหวังว่าให้มหาวิทยาลัยอย่างธรรมศาสตร์ แล้วผมเชื่อว่าอีกหลายมหาวิทยาลัย
อืม ครับ
จะเปลี่ยนเยอะใน สาม ปีถึง ห้า ปีเนี่ยผมว่ายาก
ในเมืองไทย
ครับ
เพราะ
เพราะองคาพยพมหาวิทยาลัยไทยเนี่ยมันใหญ่
อืม
แล้วมันอีกมุมหนึ่งเนี่ยผมว่ามัน bureaucratic มาก
ใช่
มันเป็นราชการมาก
ธรรมศาสตร์ก็เป็นเช่นนั้น
มากครับ
ครับ ความเป็นระบบราชการมาก
มาก
ทำให้มันเป็นอุปสรรคอันใหญ่หลวง
ใช่ครับ
อืม
คือผมเนี่ยในฐานะผู้บริหาร และผมเชื่อว่าอีกหลายคนคณบดีผู้อำนวยการสำนักสถาบัน
ครับ อืม
อยากให้มันเปลี่ยนวันนี้พรุ่งนี้เลย
อยาก
อยากให้มันเปลี่ยนวันนี้พรุ่งนี้ อยากให้มันไปเร็วๆเนี่ยภายในวันสองวันเนี่ย
ครับ เออ แต่แต่
แต่มันไปงั้นไม่ได้ครับ
เพราะว่ากฎหมาย
เพราะอย่างที่ผมบอกระระเบียบ
อืมอืม
กฎหมาย คน
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยผมคิดว่าระบบการบริหารมหาวิทยาลัยในประเทศไทยเนี่ย
อืม
มันไม่ค่อยเอื้อกับการทำให้มหาลัยเนี่ยเปลี่ยนได้แรงแล้วก็เร็ว
อืม
อย่างที่เราต้องการแต่ผมเชื่อว่าถ้าภายใน
อืม
ห้า ปีไม่เปลี่ยนมาก
อืม ครับ
อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
ผมคิดว่ามหาวิทยาลัยอยู่ลำบากเพราะว่าแต่ก่อนนี้มันความรู้มันมันอยู่ที่ที่ใดที่หนึ่ง
ครับ ใช่
การที่เราไปเรียนมหาวิทยาลัยดีๆใช่ไหมครับ เราเข้ามาดีๆได้เพราะมันมีห้องสมุดที่ดี
ถูกต้อง ถูกต้อง
มันมีครูที่ดี มีอาจารย์ที่ดี
แต่วันนี้
มันไม่ใช่ละ
ห้องสมุดมาอยู่ในมือถือ
วันวันนี้ไม่มีใครมาห้องสมุด
ไม่มีใครมาเออ
การใช้น้อยลงไปมาก เพราะฉะนั้นอันนี้ผมเห็นด้วยว่าต่อไปเนี่ยมหาวิทยาลัยจะค่อยๆถูกลดความสำคัญในแง่ของเป็นแหล่งประสิทธิ์ประสาทความรู้
อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นผมจึงคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่จะต้องปรับตัว
อืม
เยอะมากสำหรับมหาวิทยาลัยคือเรื่องของการทำในสิ่งที่พูดง่ายนะครับ
อืม อืม
มันไม่ใช่เรื่องของความรู้
ครับ
นั่นก็คือเรื่องของทักษะ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับผมคิดว่าอนาคตเนี่ยมันก็วัดกันที่คุณทำอะไรได้บ้าง
อืม ใช่ครับ